สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายบ้านเฮาสู้ขู่สู้คนมาพอกับสไตล์สาวอุดรนครพอดีเลยพี่น้องวันนี้สไตล์พาพี่พาน้องมากินส้มปลาพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นปลาทะเลเนาะสไตล์เฮ็ดไว้ตั้งแต่ เจ็ดมื้อที่แล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องอุ้ยควันห่วยๆ อันนี้เป็นดิบจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นสุกเนาะ ลองกินสองสองแบบ มีสุกกับแบบดิบ มาเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆพี่น้องจ้า อันมีเนื้อแห้ง เนื้อแดดเดียว คิมี่กินอยู่คิมี่สวัสดีค่ะสิ ดีจ้า อืม พี่น้อง กินแบบดิบก่อนนะพี่น้องเนาะ อุ้ยเนื้อแข็งอันตันดีครับ อืม อืม แค่ สมดีฮะ อืม เป็นปลาทะเลนะมันสิ นึกว่ามันสิบ่แซ่บแซ่บไหม อืม แซ่บดีพี่น้อง มันคักหอม สดแห้งจนขึ้นจมูก อุ้ยยังกินบ่ได้อยู่พี่น้องเนี่ย มันหืนแห้งขึ้นจมูกเลยอะขึ้นสมองมาเลยอะ อืม นี่ค่ะก็ อืม เขือเปราะพี่น้องค่ะ แบบสุก สุกเลยพี่น้อง อืม อืม ใส่เพื่อกัน ย่างมันต้องโดนหนึ่งอะ จนเนื้อเปื่อยไป เนื้อมันแข็งดีครับเนาะ เขาแต่บ่กินหนังมันเนาะ กินแต่เนื้อข้างในมัน แบบสุกแซ่บคือกัน มันสิออกเป็นเสี้ยน แดงๆนี่บ่แม่นอันมันยังดิบเด้อพี่น้อง สีของแหนม ผงแหนมสาวไทยใส่ผงแหนม ใส่ผงแหนมนิดนึง บ่ให้มันเน่า อืม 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 แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องจ๋า
Open, please. Hello?
ขอบคุณค่ะ
Okay, ค่ะ
อืม มื้อนี้มาไวไปไวเด้อพี่น้องจ๋า ปลาทะเล ปลาตัวนี้สไตล์เอาไปแช่แข็งก่อนนะพี่น้องแช่แข็งเข้าไปสามมื้อ ติดลบสิบแปดองศาสามมื้อ สไตล์มีตู้แข็ง ตู้แช่แข็งไว้สำหรับแช่แข็งโดยเฉพาะเลย มันเป็นการ ฆ่าพยาธิโดยการแช่แข็งเนาะพี่น้อง เขาก็กินแบบสบายใจ แต่ว่าเบาก็เบาเนาะพี่น้องเนาะ กินสุกดีที่สุดพี่น้องจ้ะ ถ้าไปสไตล์ก็คงจะไปอุ่นไปทอดน่าสิแซ่บกว่าเอาไปย่างแซ่บกว่ากินกินดิบพี่น้อง กินดิบอัน บ่แซ่บซ้ำกินสุกดอก อาจารย์พี่น้องจ้า เวลาสไตล์สิ ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้อง เว้าถึงกันมันก็บ่ต่างกันกับแซลมอนหรอกนะพี่น้อง แซลมอนเขายังกินดิบเนาะ อาจารย์ ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ขุสู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์ Thank you for watching and support me. See you again next time. บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า